สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Omyim's Planet นะคะ นี่ค่ะเรากำลังจะไปเที่ยวนี่ ซึ่งตามคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำคลิปแบบว่าไปซื้อของเตรียมไปเที่ยวจัดของเตรียมไปฟาร์มอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือครั้งนี้ก็จะไปเที่ยวนั่นเอง ซึ่ง คือปกติอะเวลาเราได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีใจอยู่แล้ว แต่ครั้งเนี้ยมันแบบมันปิดล็อกดาวน์มายาวนานแล้วเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวเลย แต่ครั้งนี้เราได้มาเที่ยวก็คือดีใจคูณสองเลยทุกคน นี่นะ พ่อของเราก็จัดของอยู่ลงท้ายรถ ไป เฮ้เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ฟาร์มหมอปอกันเลยก้า
อย่าทับอาหาร
โอ้คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลยมัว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 อ้าว
ซ้ายนี่ก็ว่างนะ เข้าได้ไหม
คิดถึงจังเลย คิดถึงจังเลย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ซึ่ง เรามาถึงตอนประมาณ 10โมงกว่าๆซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกิจกรรมต่างๆของที่นี่นะคะ ไปกันเลย
ง่วงง่วงมากเลยนะ
มีวัวด้วย ใช่ เขาไม่กัดเรานะ เฮ้ เดี๋ยวเราไปให้อาหาร ให้นมแพะกันต่อนะคะ นี่เราก็มาถึงบ้านพักของเราแล้วนะคะ ตอนมานะคะเราก็เดินขึ้นอันนี้มา เนินขึ้นมา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแล้วก็เอากระเป๋ามาวางนะคะ นี่ <laughs> มุมมันสวยแสงมันดี นี่เป็นทีวีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะมันเลือกได้หลายบ้านพักอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เราเลือกอันนี้เพราะมันสะดวกมาก นี่มันโซฟา เป็นโต๊ะ แต่นี่เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็เอาของมาวางนะ พวกนี้อันนี้ก็เอามาตั้งไว้ถ่าย TikTok นี่เลย มีมุมเป็นเป็ดน้อย อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่มีเตาอะไร ที่ล้างมือ ตู้เย็น ไมโครเวฟก็อยู่ตรงนู้นนะคะ นี่เป็นจริงๆอันนี้ห้องน้ำเยอะมากเลยนะ อุ้ยตกใจคิดว่านี่คือจิ้งจก นี่ toilet นะคะ คือเราไม่ต้องกลัวว่าจะแย่งห้องน้ำกันหรือนี่ก็ไมโครเวฟ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแย่งห้องน้ำกันนะคะ นี่มีห้องน้ำอีก นี่นะคะสำหรับสมมติพ่อมาแบบมีผู้ชายอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นห้องน้ำผู้ชายก็ได้นะคะนี่ก็มีตกแต่งดีๆ นี่ก็เป็น toilet นะคะ นี่ก็มีที่บังอาบน้ำอันนี้เราก็ให้พ่ออาบน้ำได้นะคะอันนี้ห้องน้ำให้พ่อจองมาเลย <laughs> ส่วนนี้เป็นห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ เป็นเตียง มา นี่เป็นห้องน้ำที่อมยิ้มชอบดีไซน์มาก เนี่ยคือชอบดีไซน์ตรงเนี้ยแต่สำหรับใครที่งงนะคะ อ้าว มันแบบอาบแบบเป็นดีไซน์แบบนี้มันก็เห็นคนโป๊สิ ไม่นะคะ เราสามารถปิดตรงนี้ได้ ตรงนี้ มีประตูเลื่อนมาปิด อีกด้านก็มี นี่มัน toilet มองเลยอะ toilet ที่นี่เยอะ <laughs> นี่มีเสริมที่เบาะเสริมนะคะ นี่ก็เป็นแขวนเสื้อผ้าได้ อันนี้ก็มีทีวีอีก อยากจองเตียงนี้ ดูข้างนอกกันค่ะ วู้อากาศดีเวอร์ เย็นสบายฮ่ายลมเย็น นี่ ตรงที่มุมดีคือตรงนี้ค่ะ เชดงนั่นแหละ ในชีวิตจริงมาดูมันต้องดูให้ได้อะนี่คือ ดีมากคือแนะนำมากๆ ต้องมาให้ได้ที่นี่ ต้องมา ต้องมานะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะไปขี่ม้านะคะ Hey. อมยิ้มเพิ่งเก็บไข่เป็ดไปนะคะนี่ แล้วเขาก็ต้มมาให้เรา แล้วก็จะมาชิมกันวู้ เออช่างมันเถอะเอาเนื้อออกมาเลย เขาต้มกำลังพอดีอ่ะ มันจะใส่แม็กเก้ เราจะชิมแบบ ไข่แดงอร่อยอ่ะ นี่หยดไปเลย อร่อยอ่ะ อร่อยมากเราให้ 100 เต็ม 100 เลยเอาจริงๆมันอร่อย หมาหมา เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มานอนกลิ้งเกือกอยู่บนเตียงแล้วก็ว่า ดู เล่นเกม อะไรอย่างนี้นะคะ ที่นี่เขาฟรี Wi-Fi นะคะ เราก็เลยเล่นเกมได้ โอเคก็คือก่อนที่เราจะขี่ม้าเราจะไปดูพี่เราออก trail กันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาขี่ม้า แต่หลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้พูดแล้วก็ได้นะเพราะว่าแบบว่าวันนี้เป็นวันที่2แล้วก็เราอยากใช้ชีวิต ไปเที่ยวให้คุ้มนะคะแล้วเราก็จะเอาคลิปที่เราทำอะไรแล้วแม่จะเอาคลิปที่แม่ถ่ายเราแล้วเอามาแทรกๆนะคะ อากาศหนาว ทุกคนหมามาเยี่ยมที่บ้าน เฮ้ยเฉาก๊วยตัวนี้ชื่อเฉาก๊วยตัวนี้ชื่อลาเต้ นี่ลาเต้ตาฟ้าลาเต้ โอ้ ให้นมไปแล้วนี่เราซื้ออันนี้มานะคะ นี่ คือจริงๆอะ เรากินไปเยอะมากมันกินไปจนหมดเลยเนี่ยคือน้ำแตงโมปั่นนะคะเราสั่งได้เยอะมากเลยมันมีให้เลือกนะคะทุกคนก็ไปสั่งกันได้ อ้าวไปแล้วเหรอ
เฉาก๊วย
ลาเต้เขาไม่ชอบทำแบบนี้ นี่ นี่ รถเจม เอ้ามีหมามาแจม เอา
ถ้าพี่เมย์อยู่กับเด็กมันก็ไปอาบน้ำคนหนึ่งได้นะ
วันนี้นะคะก็ เรียกได้ว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะได้ขี่ม้านะคะแล้วเราก็ขี่ไปแล้วนะคะเราก็ออกเทรลนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่นะคะเรายังคิดว่ามิวควรจะปิดรายการตั้งแต่วันนี้เพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ละเอียดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ดูแซดอะ